ฝนตกแล้ว ฝนตกแล้วเอาคุณต้องการก่อน เออ ฝนตกแล้วพี่น้องจ๋า ฝนตกแล้ว รอบแรกกับตกมันตกเขตอื่น แต่ว่าตอนนี้ตกแล้วพี่น้องเนาะแต่ว่าตกซ้ำนี่แหละก็ดีใจ อากาศเย็นชุ่มฉ่ำ น้ำกำลังไหล ตกไปประมาณเอ่อ สิบกว่านาทีแล้ว สวัสดีท่านผู้ชม สบายดีพี่น้องป้องฝ่ายพี่น้องจ๋า ฝนตก เย็นคักเย็นแน่เบิ่งแน่ น้ำกำลังไหล น้ำกำลังไหลพี่น้องจ๋า ฝนตกนะตอนนี้ คิดว่าสิบ่ตกเนาะ สุดท้ายก็ฝนตกจริงๆมันอยากตกหลายมือแล้ว มืดฝนมาเป็นอาทิตย์ หังกะสิตกมื้อนี้ มีมื้อนี้แหละที่ตกแห้งแน่ ที่ผ่านมาก็ตกมาอยู่สองรอบพอเปียก เนาะพวก อันนี้ตกแค่สิบกว่านาทีเด้ น้ำกำลังไหล น้ำกำลังหงให้นา แต่ว่าบ่โดนดอกดินมันแห้ง สิหลายไปไหนมันก็แห้งคือเก่า เนาะ เนี่ยอยู่ใส่แน่ฝนตกพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้ก็คือสิตก ทุกเขตทุกภาคทุกส่วน บางมองก็แห้งบางมองก็ค่อย เนาะ แต่ว่าเขตอื่นน่ะพุ่นถ้าพุ่นน่ะน้ำเต็มไฮ่เต็มคันแล้วเด้พี่น้อง โซนทั้งพุ่นโซนทั้งบ้านเจ๊เจี๊ยบน้ำตกก่อน ตกตั้งแต่เที่ยงแล้วโซนทั้งนั้น แต่ว่าทั้งนี้นะฮะก็ตกวัง นี่แหละตกวังหนึ่งเนี่ย ดู หญ้าก็สีเขียวได้บาดเนี่ย งัวก็สิได้มีหญ้ากิน อืม น้ำเริ่มไหล แต่ว่ามันตกบ่แห้งแรกๆตอนตกลงมาน่ะก็แห้งอยู่ แต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มซาแล้ว ต้นไม้ใบหญ้าก็สีเขียว เห็ดปวกก็สิออก แต่ว่าสองสามมื้อมันนี่เห็ดปวกออกเขตอื่น บ้านอื่นเขาเจ้าเก็บเห็ดปวกแซวแซว ตอนแรกบ่มีว่าสิชวนยายรวยไปหาเห็ดปวก หางก็ว่าสิไปเตรียมกระบุงกระตา มาเพราะว่าผลเดิดๆมา ก็เลยบ่ได้ไปซ้ำ ฝนตก กบเขียดก็สิวางไข่ ก็สิเริ่มมีหวก ปลาก็สิบืน ทำ ไปเบิ่งปลาบืนไป ไปเบิ่งปลา ไปเบิ่งปลาในสระไป เออ จักว่าปลาบืนบ่จัก คันฝนตกแล้วปลามันสิขึ้นเด้ปลาบืนปลาอันออกจากสระ ปลาดุกปลาค่อปลาเข็ง เนี่ยน้ำกำลังไหลพี่น้อง เนี่ย ถือว่าเป็นครั้งแรกของปีก็ว่าได้ที่ฝนตกแรง บ้านอื่นน่ะตกจนว่าดอกกระเจียวออก เห็ดออก อืม เห็นฝนตกบ่ได้เด้ตื่นเต้น นี่พี่น้อง น้ำในไหนา ถ้ามันตกแห้งจักสมงหนึ่งก็ น้ำก็เต็มให้เต็มขั้นแล้ว น้ำสาก็ขุ่นได้บัดนี้ฝนตก ปลาบ่ได้ขึ้นบ่ทำ พูนทั้งทั้งอันนั้นนะทั้งท่อนะ น้องไก่ ฝนตก ดูท่านผู้ชม ฝนตกนะตอนนี้ คือสิตกทั่วทุกเขตทุกพื้นที่เนาะ บ่เห็นป่าบ่ ฝนตกมาจังซี่ล่ะป่ามันบืน เรือจะจมน้ำแล้ว อันนี้น้ำบ่มีปล่อยลง สามสี่มื้อแล้ว มันอิ่มน้ำแล้วมันอยู่น้ำ ในไหนาเริ่มมีน้ำมาได้พี่น้อง หลังจากที่แห้งแล้ง มาหลายเดือน ปกติก็ช่วง เมษาหรือหลังเมษา พฤษภาเสียมันหน้าฝนอยู่แล้ว ต้นไม้ใบหญ้าก็สีเขียว ที่ผ่านมามันเหี่ยวแห้ง ฝนบ่ตกอาศัยแต่หดน้ำ นี่ เย็นเด้พี่น้อง ฝนตกแล้วก็ลมพร้อม อากาศเย็นๆหนาวๆ ดอกฟักก็ยังบ่ทันได้เก็บเบิดอยู่ คุณยายมาสับหญ้าสามสี่มื้อ แปลนเอิดเติด ฝนตกใหม่ ถ้าน้ำเต็มให้เต็มคัน หอยก็สิออกเด้ หอยนา อืม อืม แม่น้องเหมยเป่งน้ำแล้ว เป่งเอาน้ำลงให้นา น้ำกำลังไหล เสียดายฝนตกบ่แห้งเนาะ ขนาดตกบ่แห้งก็ยังไหลสำเนีย เป่งเอาน้ำก่อนฝนสิบ่ตกอีก ถ้าให้น้ำมันอิ่มน้ำเนาะ ถ้าตกมาอีกรอบมันก็สิอยู่น้ำเด้บัดนี้ ไปซ่อมเบิ่งทางดู น้ำไหลทาง ผ้าเหลื่อม น้ำมันไหลออกทาง ต้องไปป้านลัดไว้ ให้มันเข้าให้นา เบิ่งแน่มันไหลลงสาแล้วมันสาสิคุณป่าสิตาย โอ้ยน้ำมันลงสาแล้วเป่งลงทางพุ่น เป่งลงทางพุ่น เพราะว่าคันน้ำมันลงสาแล้วป่าตายเด้ มันน้ำฝนน้ำไม่ น้ำกำลังไหลทางเนี่ย พูนแล้วพูดก็ไหลลงมา สิบ่ปล่อยน้ำฝนเข้าสระ น้ำมันสิขุ่นป่าสิตาย แต่ว่าตอนนี้นะมืดเบิดเด้ ทุกพื้นที่ รถผู้ใดรถอำมาลาตีนั่น พูดพู โอ้ย พี่เลิกว่าพากันไป จะแมน พายุเข่าฝนตกกับพากันไปเที่ยวแม่น้ำโขง พากันไปแต่เช้าพุ่นเด้ พายุเข้าก็ไปเที่ยวแม่น้ำโขงนึกว่าสิข้ามมาบ่ได้ อืม ซิมอนพรไซ ลุงเลินก็บอกว่าอันมาตันน้ำไว้ เบิ่งแน่มันไหลลงให้นาไหลลงทางเบิด อืม เนาะ ถ้ามาตันน้ำปล่อยลง ให้นามันก็น้ำเต็มให้เต็มคัน น้ำไหลแถวข้างทางเนี่ย ฝนตกใหม่น้ำมันขุ่น น้ำถนนน้ำดินแดง ถ้าปล่อยเขาสากับผู้ดีละ น้ำมันแดงป่าตายอีก นี่ ปีที่แล้วก็พากันมาป้านไว้กับซิมอนพรไซ ป้านลัดไว้แล้วก็เอาน้ำเข้า ให้นา นี่ ตันไว้แล้วก็ปล่อยเขาน้ำ น้ำเข้าไป อันนี้มันไหลตามทางไปเลย พุ่น เนาะสองข้างทาง นี่น้ำในเดินนี่ก็ เต็มอยู่ สิเป้งน้ำเข้าให้หน้าไว้ ฝนแห้งบ่ค่อยได้ตกเนาะ แห้งแห้งแล้งอยู่ เพราะฉะนั้นก็ ตอนที่มีน้ำก็ฟ้าวน้ำ เอาเข้าไว้ ปล่อยน้ำเข้าไป น้ำมันก็สิไหลลงให้หน้าบัดทีนี้ เพราะน้ำ ไหลมาแต่เดิน แถวข้างทาง เนาะ
ไอ้ของมันฝากด้วยนะ
บ่เกินสามมื้อได้ฝนตกแบบนี้เดี๋ยวหญ้ามันก็เขียว ดีใจที่ฝนตกพี่น้องจ๋า อันนี้แหละคือความหวังของชาวนา รอคอยมาตั้งนาน ปีนี้ฝนตกหล่า ฝนตกแค่นี้ก็ดีใจแล้วพี่น้อง เนาะ ไปเมื่อทำ พี่น้องจ๋ามานี่ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศในเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณฝนที่ตกลงมาให้ ไปแล้วท่านผู้ชม สบายดี
สบายดี
ผุ่นยายรุ่นกับมาเลาะเป่งน้ำใส่ให้นา อืม หลังจากที่ฝนตก ไปแล้ว นี่ก็ตกปล่อยๆ แต่ว่าเขตอื่นน่ะสิตกแห้งกว่านี้